ครับ สวัสดีครับ หลายๆท่านนะครับที่จะประกอบแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ 4S 8S นะครับ หรือระบบอื่นใดก็ตามนะครับ ก่อนแพ็คนะ ถามว่าต้องทำยังไงนะก็ขนานเซลล์นะครับ ในลักษณะแบบนี้ นะซึ่งผมก็ได้เคยกล่าวไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ ว่าให้ทำการขนานเซลล์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะประกอบแบตเตอรี่กี่เซลล์กี่ก้อนก็ตามนะครับ ค่าความจุเท่าไหร่ก็ตาม นะ หลักการเบื้องต้นก็คือให้ขนานเซลล์นะเอาขั้วลบต่อให้ถึงกันทุกเซลล์เลยนะครับ ที่จะเข้าแพ็คด้วยกัน มี 30-40 ก้อนนะก็ต้องในลักษณะแบบนี้ นะครับ เพราะว่าหากท่าน balance คนละชุดนะครับ ขนานกันคนละชุด สมมุติว่ามีอยู่ 40 ชุดนะครับ ขนานกันไปแล้ว 20 เซลล์ 20 ก้อนนะครับ ชุดแรกแล้วก็ไปทำการขนานอีก 20 เซลล์ 20 ก้อนอีกชุดนะครับ ค่าแรงดันนะโดยส่วนใหญ่แล้ว มันจะมีปัญหาความไม่เท่ากันอยู่ นะครับ ก็เหมือนเราไม่ได้ balance ร่วมกันอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นหากถามว่าการ balance นะครับ ควรจะ balance ยังไง คือมีอยู่4เซลล์เราก็ขนานทั้ง 4 เซลล์ มีอยู่ 40 เซลล์เราก็ขนานในลักษณะแบบนี้ 40 เซลล์ และอีกอย่างนะครับ ท่านไหนที่ เพิ่งประกอบนะครับ อาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้างั้น ผมมีเซลล์โตๆใหญ่ๆเนี่ยผมก็แค่ชาร์จให้มันได้เท่ากันที่ 3.6 โวลต์ แล้วนำมาประกอบร่วมกันแรงดันมันจะเท่ากันไหม อันนี้ step นี้ผมทำมาแล้วนะครับ มันมีปัญหานะมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นนะความหมายก็คือให้ทำการ balance ในลักษณะที่ขนานร่วมกันนะครับ ทุกเซลล์นะไม่ใช่ไปชาร์จ หรือ discharge ออก แล้วก็เอาตัววัด แรงดันวัดค่า แรงดันมาจับนะครับ ดูแรงดันไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้นนะครับ เพราะบางทีโหลดหรืออุปกรณ์ที่เรานำมาคายประจุหรือเครื่องชาร์จนะครับ มันชาร์จที่กระแสสูงต่ำไม่เท่ากัน มันจะเกิดปัญหานะครับ นะวิธีการที่ ได้ผลก็คือทำการขนานในลักษณะ แบบนี้นะครับ มีกี่เซลล์ก็ตามให้ทำในลักษณะแบบนี้ ร่วมกันทุกเซลล์ทุกก้อนนะครับ